thermodynamics thermodynamics เป็นวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน โดยมีเนื้อหาที่ครอบคลุมถึงเกี่ยวกับพลังงานในรูปต่างๆนะคะ อย่างเช่น การเปลี่ยนรูปของพลังงาน การถ่ายโอนพลังงาน รวมทั้งสมบัติต่างๆของสารที่ใช้เป็นตัวกลางในการเปลี่ยนแปลงนั้นๆนะคะ ซึ่ง thermodynamics นะคะ ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น หุงข้าวนะคะ หม้อหุงข้าวนะคะ เราก็ได้รับพลังงานความร้อนนะคะ มาจากไหนเอ่ย มาจากที่เราใช้ไฟฟ้าใช่ไหมคะ ที่ใต้ก้นหม้อหุงข้าวจะมีตัวฮีเตอร์อยู่ใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานความร้อนนะคะ ความร้อนนั้นก็ทำให้น้ำเดือดนะคะ น้ำก็จะทำให้ข้าวสุกนะคะ ก็คือไปหุงให้ข้าวของเราสุกนั่นเอง อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเทอร์โมไดนามิก ของเราเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นการ ขับรถยนต์นะคะ ขับรถยนต์ ขับรถยนต์ก็มีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เป็นพลังงานนะคะ พลังงานหรือ energy นะคะ ก็คือความสามารถที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ โดยพลังงานสามารถเปลี่ยนจากรูปหนึ่งไปเป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ และก็สามารถถ่ายโอนจากบริเวณหนึ่งไปสู่บริเวณหนึ่งได้นะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับหม้อหุงข้าวนะคะ ก็คือ พลังงานเนาะ เราก็เปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้านะคะ ไปเป็นพลังงานความร้อนนะคะ แล้วก็ถ่ายโอนความร้อนนะคะ จากบริเวณหนึ่งไปสู่บริเวณหนึ่ง ก็คือถ่ายโอนความร้อนจากน้ำไปสู่เมล็ดข้าวนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ พลังงานนะคะ กฎ กฎอนุรักษ์พลังงานนะคะ ก็คือพลังงานไม่สามารถถูกทำลายไปหรือถูกสร้างขึ้นมา ได้นะคะ จึงส่งผลให้พลังงานรวมจะมีค่าคงที่ พูดง่ายคือเรากินเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่เราสะสม เปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่เราใช้ ไม่ว่าจะเป็น การ เดิน การออกกำลังกายนะคะ การหายใจ พวกนี้มีการเผาผลาญพลังงานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรากินเข้าไปเยอะแต่เราเผาผลาญน้อยนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีการสะสมนะคะ สะสมพลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ พลังงานนั้นอาจจะอยู่ในรูปของไขมันนะคะ ทำให้เราอ้วนขึ้นได้ นะคะ รูปซ้ายมือ ก็เปลี่ยนจากพลังงานศักย์ไปเป็นพลังงานจลน์นะคะ ก็คือมันจะตอนแรกนะคะ จะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ ก็เป็นพลังงาน ศักย์นั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลมพัดก้อนหินก้อนนี้ตกลงมานะคะ ก็จะทำให้เกิดความเร็วเกิดขึ้นนะคะ ความเร็วตัวนั้นก็จะเป็นพลังงาน จลน์นะคะ เปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์สามหน่วยนะคะ ระบบทางเทอร์โมไดนามิกนะคะก็จะมี การ ที่เราจะพิจารณาปริมาณหรือกลุ่มของมวลภายในขอบเขตที่ถูกกำหนดขึ้นนะคะเพื่อเพื่อเราจะ วิเคราะห์นะคะหรือทำการศึกษาบริเวณนั้นหรือปัญหาบริเวณนั้นนะคะซึ่ง ในก้อนสีชมพูนะคะภายในนะคะภายในเส้นสีดำ ภายในเส้นสีดำก็คือสีชมพูตัวนี้เราจะเรียกว่าระบบนะคะส่วนขอบสีดำตัวนี้เรียกว่า boundary นะคะ boundary หรือขอบเขตที่เรากำหนดว่าเราจะพิจารณาแค่ ตัวนี้ขอบเขตนี้เท่านั้น ส่วนที่อยู่นอกเหนือจากนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะสิ่งแวดล้อมที่มากระทบกับ สิ่งที่เราพิจารณาหรือระบบที่เรากำลังพิจารณานะคะ ระบบทางเทอร์โมไดนามิกนะคะแบ่งออกเป็นสามแบบก็คือมวลควบคุมหรือระบบปิดนะคะมวลควบคุมหมายถึงว่า ไม่สามารถ เข้าออกได้นั่นเองก็คือไม่สามารถให้มวลนะคะเข้าออกได้นะคะ แต่ปริมาตรสามารถเป็นไงคะตัวนี้เป็นกระบอกสูบปริมาตรก็จะสามารถเลื่อนขึ้นลงได้นะคะ ต่อไปค่ะปริมาตรควบคุมนะคะก็คือปริมาตรไม่มีการขยายได้นะคะไม่มีการขยายได้ดูจากรูปซ้ายมือนี่จะเป็น nozzle นะคะ nozzle หรือว่าหัวฉีดนะคะอ่า ปริมาตรของหัวฉีดเราไม่สามารถขยายได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะให้มวลนะคะมวล ไหลเข้าออกได้พลังงานไหลเข้าออกได้นะคะส่วนอันสุดท้ายคือระบบโดดเดี่ยวนะคะคือระบบที่เราหุ้มฉนวนให้หมดเลยไม่มีมวลไม่มีพลังงานไหลผ่านเข้าออกได้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะคุณสมบัตินะคะคุณสมบัติก็จะมีอยู่สองแบบก็คือคุณคุณสมบัติอิงมวลกับคุณสมบัติเฉพาะตัวนะคะคุณสมบัติอิงมวลก็คือเมื่อมวลเปลี่ยนนะคะ ปริมาณหรือคุณสมบัติของสารนั้นก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะเช่นมวลปริมาตรพลังงานนะคะส่วนคุณสมบัติเฉพาะตัวนะคะก็คือเป็น คุณสมบัติของสารที่ ไม่แปรผันหรือไม่เปลี่ยนไปเมื่อมวลเปลี่ยนเช่นความดันอุณหภูมิและความหนาแน่นนะคะ คุณสมบัติอิงมวลนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวได้ก็คือเราสามารถที่จะหาได้จาก B ตัวเล็กนะคะเท่ากับ B ตัวใหญ่ส่วน M เช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น V นะคะยกตัวอย่างเช่น V นะคะ V ตัวเล็กจะเท่ากับ V ตัวใหญ่ ส่วน M นะคะ V ตัวนี้คืออะไรเอ่ย V ตัวนี้ก็คือปริมาตร นะคะส่วนตัวนี้คืออะไรคะ มวลนะคะ มวล เพราะฉะนั้น V ตัวเล็กตัวนี้ก็คือ ปริมาตร จำเพาะนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ หน่วยของมันก็จะกลายเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีหน่วยเป็น ส่วนด้วยกิโลกรัมนะคะ ก็จะกลายเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวนั่นเองนะคะ อ่าต่อไปค่ะกระบวนการนะคะ กระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกนะคะ ก็คือการที่คุณสมบัติบางอย่าง นะคะ หรือ หลายอย่างนะคะ ของระบบเปลี่ยนแปลงไป หรือสารในระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะหนึ่งไปเป็นอีกสภาวะหนึ่ง เช่น เช่น จากเดิมเราต้มน้ำใช่ไหมคะ น้ำมีอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ใช่ไหมคะ พอเราให้พลังงานไปเรื่อยๆนะคะ อ่า ให้พลังงานไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไงคะ อุณหภูมิเริ่มของน้ำเริ่มสูงขึ้นจนน้ำเดือดนะคะ อ่า เส้นทางนะคะ stage หนึ่งไปถึง stage สองนะคะ จาก ยี่สิบห้า องศาไปเป็น หนึ่งร้อย องศา ตรงนี้เขาเรียกว่า process path นะคะ มีกระบวนการในการต้มน้ำนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ สำหรับกระบวนการที่มีคุณสมบัติบางอย่างคงที่นะคะ เราจะมีคำนำหน้าก็คือเป็น ไอโซ นะคะ กระบวนการกระบวนการความดันคงที่เราจะเรียกว่า isobaric นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ส่วนกระบวนการปริมาตรคงที่ isometric นะคะ กระบวนการอุณหภูมิคงที่ isothermal นะคะ อันนี้เป็นกระบวนการที่เราจะได้เห็นบ่อยๆนะคะในทางเทอร์โมไดนามิก สำหรับวัฏจักรนะคะ วัฏจักรทางเทอร์โมไดนามิกเป็นวัฏจักรของระบบที่มีสภาวะ เริ่มต้นหนึ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเป็นสภาวะอื่น ไม่ว่าจะกี่สภาวะก็ตามผลสุดท้ายจะกลับมาเป็นสภาวะเริ่มต้นอีกครั้ง ถ้าเราจะพิจารณาจากกราฟตัวนี้นะคะ สังเกตดูนะคะจะมี ทั้งหมดกี่ process เอ่ย อ่าสี่ process นะคะ ถูกต้องมาเลยค่ะ ก็คือ หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม นะคะ สาม ไป สี่ สี่ ไป หนึ่ง นะคะ อ่า ทีนี้ เราก็มาดูค่ะว่าจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายนะคะ จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายเป็นจุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เขาจะเรียกว่าวัฏจักร นะคะ ซึ่งในแต่ละกระบวนการ หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป สี่ สี่ ไป หนึ่ง นะคะ จะเห็นได้ว่าเขาบอกว่า v เท่ากับ con const แล้วก็จุด const ตัวนี้แปลว่า constant ก็คือปริมาตรคงที่ v คงที่นั่นเองนะคะอ่าในกระบวนการสองไปสามมีอะไรเอ่ย มีพลังงานเข้าอ่าอันนี้ก็จะเป็น การถ่ายเทพลังงานเข้าออก นะคะของวัฏจักรนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ มิตินะคะ มิติที่ เรารู้จักส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็นสิ่งที่กำหนดลักษณะของปริมาณต่างๆที่วัดค่าได้นะคะเช่นเช่นเราวัดมวลนะคะหรือชั่งมวลด้วยเครื่องชั่งน้ำหนักตาชั่งนะคะจริงๆแล้วนะคะเราก็ใช้น้ำหนักน้ำหนักกันมาตลอดนะคะในทางเทอร์โมไดนามิก ในในทางเทอร์โมไดนามิกนะคะก็คือ มวลก็คือจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะส่วนน้ำหนักก็จะมีหน่วยอีกหน่วยหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนต่อไปนะคะทีนี้เราชั่งมวลก็คือตาชั่ง ความยาวเราวัดได้ไงคะเราวัดได้หน้างานเลยก็คือไม้บรรทัดเวอร์เนียร์ตลับเมตรโอเคไหมคะส่วนเวลาคืออะไรเวลาก็คือในการที่เราสามารถจับกดหยุดกดปิดได้เลยนะคะ อีกอันนึงก็คืออุณหภูมิเราก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์หรือเทอร์โมสแกนก็ว่าไปก็คือเป็นสิ่งที่เราสามารถวัดและรู้ค่าได้หน้างานเลยนะคะส่วนมิติรองก็คือ อ่า เป็นการผสมกันของมิติหลักเช่นเช่นความเร็วนะคะความเร็วมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ยเมตรต่อวินาที ใช่ไหมคะแสดงว่ามันรวมกันระหว่างอะไรคะเมตรต่อวินาที ก็คือ ระยะทางหารด้วยเวลานั่นเองนะคะอ่านะคะมีปริมาณปริมาตรนะคะแล้วก็มีพลังงานนะคะอ่าอันนี้คือยกตัวอย่างเนาะต่อไปค่ะหน่วยนะคะก็เราส่วนใหญ่เราก็จะใช้เป็นหน่วย เอส ไอ นะคะก็คือความยาวนะคะเราใช้เป็นเมตรมวลเป็นกิโลกรัมเวลาเป็นวินาทีอุณหภูมิเป็นเคลวินนะคะ ต่อไปค่ะ คำอุปสรรคหรือ prefix ตัวนี้คือเป็นตัวเลขยกกำลังที่เราไม่ต้องเขียนศูนย์เยอะๆใช่ไหมคะอย่างเช่นอ่าหนึ่งล้านอย่างเงี้ยค่ะมีศูนย์กี่ตัวมีศูนย์หกตัวนะคะเราก็ไม่ต้องเขียนเราก็เขียนเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งคูณสิบยกกำลังหกอย่างเงี้ยค่ะอ่า หนึ่งพัน คือสิบ ยกกำลังสาม นะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราก็จะเป็นสิบยกกำลังลบสองตัวนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องจำนะคะเพราะว่าเดี๋ยวตัวเลขเราเยอะๆเราจะต้องแปลงนะคะจากหน่วย หน่วยมิติหลักให้เป็น ตัวเลขที่ มี prefix เข้าไปเช่นอ่า กิโลกรัมนะคะ เมกะวัตต์อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปค่ะมวลแรงและน้ำหนักเมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะว่ามวลก็คือเป็นคุณสมบัติที่เราสามารถวัดได้เลยซึ่งมวลก็คือเป็นสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุซึ่งจะเรียกว่าเป็นความเฉื่อยก็ได้นะคะก็คือมวลที่มากนะคะก็จะมีความเฉื่อย นะคะส่วนวัตถุที่มีความเฉื่อยน้อยก็ย่อมมีมวลน้อยนั่นเองนะคะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมค่ะส่วนแรงนะคะ F ก็คือเวกเตอร์นะคะจะทำโดยวัตถุหนึ่งไป กระทำอีกวัตถุหนึ่งนะคะ โดยแรงนั้นจะพยายามทำให้วัตถุที่ถูกกระทำไปในทิศทางเดียวกันกับแรงนะคะ หรือจะหมุนวัตถุรอบแกนใดแกนหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ F เท่ากับ เอ็ม เอ F เท่ากับ เอ็ม จี ได้นะคะ ต่อไปค่ะ น้ำหนักนี่เมื่อกี้เมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปแล้วนะคะว่าน้ำหนักอ่ะเมื่อสักครู่ได้พูดไปแล้วนะคะว่าน้ำหนักเนาะไม่ใช่กิโลกรัมละ แต่น้ำหนักในทางเทอร์โมไดนามิกก็คือแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุหนึ่งหนึ่งบนผิวโลก หน่วยของน้ำหนักจึงมีหน่วยเดียวกับหน่วยของแรงคือนิวตัน เพราะฉะนั้นน้ำหนักก็คือ W เท่ากับ M คูณด้วย G ก็คือมวลคูณด้วยแรงโน้มถ่วงนั่นเองค่ะอ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ Calculate the weight of the ball that it has ten kilogram of mass นะคะ ก็คือหาน้ำหนัก W เท่ากับ เอ็ม จี เลยนะคะ ก็คือ สิบ กิโลกรัมคูณด้วย เก้าจุดแปดหนึ่ง เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะคะ อ้าว แล้วแปลงหน่วยเป็นนิวตันได้ยังไง ก็คือ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง อ๋อ เพราะฉะนั้นมันไม่มีตัวไหนตัดกันเลย เพราะฉะนั้นเขาก็เลยรวมกันนะคะ ระหว่างมวลคูณด้วยเมตรหารด้วยวินาทียกกำลังสองจะกลายเป็นนิวตันนะคะ จะกลายเป็นนิวตันนะคะ กิโลกรัมคูณด้วยเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตัวนี้เราจะแปลงออกมาเป็นนิวตันนะคะ จำให้ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการแปลงหน่วยนะคะ ต่อไปค่ะ ความหนาแน่นปริมาตรจำเพาะ ความถ่วงจำเพาะและน้ำหนักนะคะ ก็สูตรนะคะ ก็จะมีให้อยู่แล้วนะคะ โรเท่ากับ M ส่วนด้วย V หน่วยก็คือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปริมาตรจำเพาะก็คือส่วนกลับของความหนาแน่น หรือ V ส่วน M นั่นเองนะคะ ความถ่วงจำเพาะนะคะ ก็คือเป็นความถ่วงของความหนาแน่นของวัตถุเทียบกับความหนาแน่นของน้ำนะคะ ส่วนน้ำหนักจำเพาะก็คือแกมมานะคะ เท่ากับโรคูณ G หน่วยก็คือนิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะคะอ่ะ เมื่อกี้เราได้ดูสมการหรือสูตรไปแล้วนะคะ เราลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ เราก็จะมาเฉลยให้ฟังนะคะ